L5018 สวยๆนะครับ คันนี้ส่ง FC จังหวัดเลยนะครับช่วงนี้ก็มีลูกค้ามาจองรถเยอะเลยนะครับ ก็จะส่งเรื่อยๆนะครับ ตามคิวนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC เมืองเลยนะรถคันนี้ถือว่าสภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ 100 กว่าชั่วโมงงานนะครับ เป็น FC ที่ซื้อแบบเงินสดเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทางจังหวัดเลยมากๆนะครับอ่ะส่วนท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับอ่ะอยากได้ L5018 สวยๆเหมือน FC ทางจังหวัดเลยนะครับอ่ะเรามีให้เลือก 10 กว่าคันเลยนะครับ มีราคาเริ่มต้นที่ 330,000 บาทนะครับ แพงสุดเซลอ้วนมีอยู่นู่นเลย <laughs> เหมือนคันนี้เลยครับอ่ะ600,000 บาทนะครับ รถก็จะมีหลายเกรดหลายสภาพนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็มีโซลิดด้วยโซลิดก็มีทั้ง 105 แรงม้า 75 แรงม้า แล้วก็ 50 แรงม้านะครับ มีทุกขนาดเลยนะครับ ดาวกัน 40,000 50,000 60,000นะครับ มีเยอะก็ดาวเยอะนะครับ มีน้อยๆก็คุยกันเป็นเคสๆไป น้อยๆ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับอ่ะถ้าขายให้ได้ก็จะขายนะ ตัว 50 แรงเราก็มีอยู่2คันนะครับ ตัว 75 แรงก็มี 2 คัน แล้วก็มีนี่แหละครับนิวฮอลแลนด์มี MU49 มี M88 ด้วย M88 นี่ก็ดาวกันอยู่แค่แสนเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเป็นคันๆ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L5018 นะครับ ดาวกัน 40,000 50,000 หรือจะซื้อแบบเงินสดเลยก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ หรือไม่นะครับ หรือไม่นะครับ อยากได้โปรฟรีดาวน์อ่ะมีนะครับ ยันมาฟรีดาวน์เราก็มีนะครับใครมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ มีเยอะดาวน์เยอะนะครับ อ่ะมีน้อยดาวน์น้อยนะครับแล้วแต่งบประมาณเรานะ ถ้า FC มีความพร้อมเยอะนะครับ เราก็ดาวน์เยอะๆจะได้ มีภาระที่ต้องส่งงวดน้อยๆนะครับ ส่วน FC ที่ เขาเรียกว่ามีงบประมาณน้อยนะครับ เราก็ใช้โปรฟรีดาวน์นะครับอ่ะ094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับEF 514นะครับ ใครถามหาเงินดาวน์เงินผ่อนเรามีมาแล้วนะ100 1,200 ชั่วโมงกับ700 กว่าชั่วโมงนะครับ นี่เลยนะครับ เรามีมา 2 คันนะครับที่เข้าระบบผ่อนได้นะครับ ดาวน์กันอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ ผ่อนกันเบาๆนะครับ 69,000 กว่าบาทงวดย่อย เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยคำนวณให้อีกทีนะ <laughs> เดี๋ยวบอกผิดนะครับ มันหลายคันบางทีเซเว่นก็จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบอกผิดนะครับ FC ก็จะบ่นนะครับ เรื่องค่างวดนะครับสอบถามกันอีกทีนึงนะครับ 0947064430 นะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับ เราคือศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ <laughs> อย่าเบื่อนะ รีวิวซ้ำๆรีวิวบ่อยๆนะครับอย่าเบื่อนะครับสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็จบการอัพคลิปแค่นี้นะครับ ใครสนใจคันไหนใครอยากได้คันไหน โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ